รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีครับคนดูทุกท่าน อ่า วันนี้นะครับผมมีเงินอยู่ห้าร้อยนะครับผม ผมจะมาซื้อฟรีสปินในตาแรกไปเลย ครึ่งหนึ่งนะครับ เบ็ดทีละห้าบาท มันจะเป็นราคาสองร้อยสิบห้าบาทนะ เพราะว่าเกิดมันซื้อได้แล้วมันมันได้กำไรก็โอ ถ้ามันไม่ได้เราก็จะหมุนต่อไปนะ อ่ะ คลิปนี้ได้ไม่ได้ยังไงก็รอดูกัน ผมลงหมดนะครับ ได้หรือไม่ได้ นี่นะฮะ ซื้อมาแล้วหนึ่ง เหลือหมุนต่อสองร้อยแปดสิบห้าบาทนะ เอาละ ลุง ผมต้องขอลุงก่อน ลุงต้องให้ผมเยอะๆหน่อยนะ รอบนี้นะ ผมขอพริกสักสิบกว่าเม็ดเลยนะ ตาแรก โอ้โห ไม่มีสักเม็ด เฮ้ย มาแบบนี้ มาแบบนี้ไม่ค่อยดีนะ ปล่อยให้มันหมุนเองดีกว่า ไม่มีพริกมาเลย มีแค่สามเม็ด เหมือนการซื้อฟรีสปินครั้งนี้จะไม่ได้กำไรนะครับ ผมดูแล้ว เพราะว่าพริกเนี่ยแทบไม่ลงมาเลย ผมเนี่ยก็แทบจะลมจับเลย ห้าร้อย ไม่เป็นไร เราเหลือหมุนต่ออีกเยอะอยู่ เนี่ยมันลงมาช้าแบบนี้มันไม่โอเคนะครับ อุตส่าห์ซื้อฟรีสปินมา ไม่เป็นไร เราไปดูกันต่อ อ่า ซื้อสองร้อยสิบห้า ได้มาห้าสิบสอง น้ำตาแทบร่วง ไม่เป็นไรครับ เรากดเอง กดเองเลย ทุนห้าร้อยเรา เบ็ดห้าบาท ห้าสิบครั้ง อืม มาดีนะ คลิปนี้มาดีนะ ช่วงนี้ผมก็จะติดเกมนี้หน่อย เพราะว่าเกมอื่นมัน มัน มันไม่น่าลุ้นเท่าเกมนี้ แล้วรู้สึกว่ามัน เวลา เวลาเข้าโบนัส เวลาเข้าอะไรเกมนี้มัน มัน มันสะใจอะ พลิกลงมาสิบเม็ดเนี้ย อื้อหือ หวานหมูเลย สิบเม็ดมาสิบสี่เม็ดมาเปิดสี่จอเข้าไปก็ สบายตัวเลยรอรับ mega win ได้เลยสบายสบาย ถ้าไม่ลงก็อีกเรื่องหนึ่ง <laughs> อ่ะ เราอยู่ที่สามร้อยนะ ก็ยัง พอไหวอยู่ซื้อ free spin มาแล้วครั้งหนึ่ง สำหรับเกมนี้ผมคิดว่า เวลา free spin มันลงมาเนี่ย ถ้ามันลงมา ครั้งแรกแล้วเนี่ยครั้งแรกจะไม่ค่อยได้อะไรแต่ถ้าลงมาครั้งที่สองปุ๊บ พลิกมาตั้งแต่เกมแรกคือแบบ พลิกมาเยอะ ถ้ามันได้ลงมาแล้วอะ ถ้าถ้าเข้า free spin ครั้งที่สองอะพลิกมันจะมาเยอะกว่า มันจะมาเยอะกว่า free spin ครั้งแรกของเกม แต่ครั้งที่สองก็จะมายากขึ้นนิดนึงแต่ก็ อดทนรอ รออย่างเดียว ห้าร้อยบาทนะครับผมกดเองนะครับ auto แล้วมัน มันงบน้อยมันไม่มันสมควร auto อืมได้มาต่อทุนอีกเยอะ ต่อทุนก็เหมือนเป็นการต่อโอกาส รอว่ามันจะลงตอนไหน กดไปเรื่อยๆ เหนื่อยก็พักก่อน เหนื่อยก็พักก่อนเฮ้ยมันลงมา ลงมาทุกตา ลุ้นทุกตา แหมเห็นหน้าลุงบ่อยกว่าถุงอีก ลุงผมขอถุงหน่อย ถุงเงินนะ ขอถุงหน่อย ห้าร้อยของผมลุงจะปล่อยให้ผมเคว้งไม่ได้ขอถุงหน่อย ลุงลงมาแบบนี้ ถ้าลุงเป็น scatter นะครับเข้าโบนัสไปแล้วเมื่อกี้ ตอนนี้อยู่ที่สองร้อยห้า สองร้อยบาทแล้วนะ เพราะว่าเราซื้อ free spin ไปสองร้อยกว่าบาทด้วย เงินเลยลดเร็วไปหน่อยแต่ก็ เราต้องเหลือไว้หมุนต่อด้วยเพราะว่าบางทีซื้อ free spin ครั้งเดียวจบ ได้ใน free spin แค่ ห้าสิบหกสิบบาทมันก็ เจ็บเนื้อเจ็บตัวกันไป ต้องมีสตินิดนึงนะครับ ต้องมีสตินิดนึง อยากจะใส่เดี่ยวกับถุงเงิน มันไม่ลงมาสักที มันไม่ลงมาสักที ตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบบาท ถ้าถุงเงินยังไม่ลงมานี่ มันก็ค่อนข้างจะเสียวเสียวแล้วนะ เริ่มเสียวท้องน้อยแล้วนะ มา ลงมาที่สิบบาทสุดท้ายก็ได้ แต่อย่าไปถึงขั้นนั้นเลย ลงมาตอนนี้ยิ่งเลยยิ่งดี อื้อหือ ซื้อฟรีสปินก็ไร้ความหมายไปแล้ว ยังจะไม่ลงมาให้อีก มันน่าไหมฮะ แต่ไม่เป็นไรเกมนี้ผมก็ชอบอยู่ ให้อภัยกันไป ให้อภัยกันไป แต่ผมชอบเกมนั้นมากกว่า เกมเจ๊สามหัว ถ้า วันนี้หมดแล้วไม่ได้อะไรเลย ผมจะเปลี่ยนไปเล่นเกมเจ๊ละ เจ๊แจกเยอะกว่านี้อีก จริงๆ ลุงไม่ค่อยแจกเลย แต่เจ๊นี่ กด respin respin เสร็จได้ต่ออะไรเงี้ย อื้อหือ โคตรมันเกมนั้น ถ้าวันนี้หมดงบแล้วก็พรุ่งนี้เจอกันใหม่นะครับ ถ้าทางถุงเงินมันจะ ไม่เข้าแล้ว ตามหลักการเราไม่น่าซื้อ ฟรีสปินเลย มันมีห้าร้อยมันยังไม่น่าเสี่ยงกับฟรีสปิน แต่ไม่เป็นไร มาเล่นให้เพื่อนๆดู สรุปแล้วนะฮะ เกมนี้ไม่น่าได้ นอกจากมันจะมีปาฏิหาริย์ลงมาจริงๆ อื้อหือ มันลงมาสองอัน แล้วมือลั่นด้วยเมื่อกี้ มันเลยลงมาไว มือพี่ลั่นไปเอง เฮ้ย อยากกินพริกเว้ย ตอนนี้ลงมาที่เจ็ดสิบกว่าบาท ห้าร้อยของเรานะฮะ เอาละ เจ็ดสิบเราก็อาจจะนะ มันก็อาจจะอยู่แต่ ดูแล้วมันไม่มาเลย คงเจอกันคลิปหน้ากับเกมเจ ผมจะเปลี่ยนไปเล่นเกมเจแล้ว สำหรับใครที่สงสัยว่าเกมเจคือเกมอะไรนะฮะ ก็ รอดูวันพรุ่งนี้นะครับ วันนี้ผมเจ็บตัวไปแล้ว คงพอก่อน เอาละหกห้าสามสิบนะครับ หกครั้ง หนึ่ง ผมคิดว่าจะมีปาฏิหาริย์ เฮ้ย สามสิบ ไม่น่าเข้าแล้ว เฮ้ย เขาให้เรามาต่อทุนอีกสิบเจ็ดบาท เอาละ หกครั้ง หกแล้ว นับถอยหลังกันเลย ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง เรียบร้อยครับ จังหวะนี้ยอด balance อยู่ที่ศูนย์บาท ซื้อฟรีสปินไปไม่มีประโยชน์กับผมเลย สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ ลาก่อน